เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับยานีอีกแล้วนะคะ ในช่อง Yanee UK ค่ะนะ ก็วันนี้ยานีกับน้องแฟรงจะมาตัดผักสลัดค่ะนะยานีจะตัดผักสลัดออกเลยค่ะนะยานีจะตัดไปให้เพื่อนค่ะนะ โอ้ย be careful แล้วก็ยานีจะตัดผักอีกหลายๆอย่างนะคะยานีจะเก็บผักชีลาวที่เหลือนะคะยานีจะเก็บให้หมดเลยเนาะ ยานีจะให้เพื่อนแล้วก็ฝากไปให้เพื่อนอีกหลายๆคนค่ะนะ โอเคค่ะก็เรามาเก็บกันเลยเนาะ Darling out the way darling come sit here sit here with mommy sit down sit down come on sit down sit Frank sit darling good boy that's it มาค่ะก็ตัดกันเลยเนาะ Be careful มันมีก่อนนะ โอ้ยนี่ค่ะนะ ว้าวทุกคน ดูค่ะนี่ค่ะ ว้าว นี่ค่ะทุกคน อือหือ ใหญ่มากเลยค่ะนะ ว้าวโกเบลิ่มเลยค่ะ โอเค next one Mommy gonna left that one hey careful leave it darling you can't eat it okay come on โอเคค่ะเดี๋ยวยานีก็จะ ตัด อันนี้ด้วยนะคะเพราะว่ามันเริ่มแก่แล้วค่ะนะ Hey Hey darling <laughs> Let mommy do this come on come on <laughs> Come on sit down sit down sit down darling sit down นี่ค่ะนะ ตัดเลยค่ะ ว้าว นี่ค่ะทุกคน ว้าว นี่เนาะเดี๋ยวยานีจะให้ดูค่ะ นี่ นี่ค่ะนะ ว้าวสุดยอดเลยค่ะ อืมอันนี้ก็จะมีเอ่อที่มันแตกแขนงอะค่ะนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนะแตกแขนงออกมาอ่อนๆเลยค่ะนะแล้วก็ไอที่เป็น หัวนี่นะคะเป็นห่อนี่ก็เริ่มจะแก่แล้วค่ะนะ ก็ยานีก็เลยต้องตัดค่ะนะ โอเคค่ะเดี๋ยวยานีจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนค่ะนะ แล้วก็เดี๋ยวยานีจะไปตัดผักชีลาวโต๊ะค่ะ แล้วก็ยานีจะตัดขึ้นช่ายด้วยค่ะนะกำลังงามๆเลยค่ะ โอเค Come on, out. ค่ะก็นี่นะทุกคนนี่ก็เป็นขึ้นช่ายนะคะที่เอาไว้ใส่ในยำเนาะแล้วก็ ทำแกงจืดเนาะ ต้มจืดเนี่ยค่ะนะ หรือว่าซาลารีนะที่เขาเรียกแต่ว่าเป็นของไทยค่ะนะพันธุ์ไทยค่ะอย่างนี้ก็ พอเอาไว้นะคะนี่จริงๆแล้วเนาะในกระถางใหญ่นี้แต่ยานี่ยังไม่ได้ขยายลงแปลงค่ะนะแต่ว่ามันก็กินได้แล้วค่ะนะยานี่ก็จะตัดไปให้เพื่อนค่ะนะ ก็มาค่ะทุกคนตัดกันเลยเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยานี่จะตัดเฉพาะต้นที่มันใหญ่ๆเนาะ แล้วก็ยานี่จะ เอาต้นเล็กๆไปลงในแปลงปลูกค่ะนะ ยานี่ทอดเลยดีกว่าค่ะนะนี่ค่ะ จริงๆแล้วเราตัดแค่ แค่ แบบว่ากิ่งมันนะคะ นะแล้วก็ให้เขาแตกมาอีกก็ได้ค่ะแต่ว่า ยานี่มีเยอะเนาะ <laughs> ยานี่ก็จะตัดไปทั้งต้นเลยค่ะ เก็บไปทั้งต้นเลย นี่ค่ะ อืม หอมมากเลยค่ะทุกคน อยากกินยำเลยค่ะ ยำซีฟู้ดเนาะ อือหือ พูดแล้วก็ยากค่ะ <laughs> แต่ซีฟู้ดที่นี่ไม่ค่อยมีแบบว่าสดๆเหมือนที่เมืองไทยนะคะ อืม นี่ค่ะทุกคน ตัดเลยยานี่ยังมีเมล็ดอีกเยอะค่ะนะ ยานี่จะปลูกเพิ่ม ปลูกให้เป็นรุนๆไปค่ะนะ จะได้กินไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเมล็ดยานี่เก็บไว้เยอะนะคะ จากเมื่อปีที่แล้วที่ยานี่ปลูกเนาะ ยานี่ก็เก็บเมล็ดไว้ค่ะนะ ทุกอย่างที่ยานี่เก็บเมล็ดไว้ได้ยานี่ก็จะเก็บนะคะ เหมือนผักชีลาว ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ เนาะทุกอย่างค่ะ ยานี่จะเก็บเมล็ดเอาไว้เนาะ เอาไว้ปลูกปีโตๆไปค่ะนะ จะได้ไม่ต้องซื้อค่ะประหยัดต้นทุนเนาะ <laughs> อืม ประหยัดต้นทุนในการปลูกผักกินเองค่ะนะ ว้าว ฮัลโหล ฮัลโหล darling <laughs> น้องแฟรงโรน วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ไปนอนอยู่ใต้ที่ร่มค่ะ โอ้ย อากาศร้อนมากเลยค่ะนะ อาทิตย์หน้าเขาบอกว่าฝนจะตกค่ะ โอ้ย ฝนตกก็ดีค่ะนะ อย่างนี้ไม่ต้องรดน้ำผัก เยอะๆ เพราะว่า ถ้าฝนตกอย่างนี้ก็รดเฉพาะในโรงปลูกค่ะนะ <laughs> เสียงไก่คนข้างบ้าน ต้นมันจะไม่ค่อยอวบเท่าไรเพราะยานี่ว่านเมล็ดแน่นเกิน <laughs> แต่ก็โอเคค่ะนะ ใบก็งามดีค่ะ ช่วงนี้ปลูกอะไรก็แป๊บเดียวค่ะนะ มันก็งอกค่ะ เพราะอากาศดีค่ะนะ ยิ่งถ้าได้ฝนตกดินชุ่มๆด้วยค่ะ อย่างนี้จะปลูกผักเพิ่มเนาะ ดีเลยค่ะ ทำแปลงเอาไว้แล้ว อย่างนี้ก็จะปลูกเนี่ยค่ะนะ ผักชี ขึ้นช่าย ต้นหอม แล้วก็อาจจะปลูก radish ด้วยค่ะนะ radish ยังไม่ได้ปลูกเลยค่ะปีนี้ พอดีว่ายานี่เน้นแบบว่า ปลูกผักไทยนะคะปีนี้ เน้นปลูกผักไทยค่ะ ผักของที่นี่ยานี่ก็ซื้อกินได้ทุกๆอะค่ะนะ ยานี่ก็เลยไม่อยากปลูกค่ะ ปลูกผักไทยที่มันหากินยากที่นี่อะค่ะนะ ตัดไปตัดมาก็เกือบหมดเลยนะคะนี่ <laughs> เกือบหมดกระถางแล้วค่ะ ยังมีอีกเอ่อสองกระถางนะคะ ฝั่งนู้นเดี๋ยวยานีไปตัดโต๊ะค่ะ <laughs> ไปค่ะ นี่ก็ได้เยอะแล้วนะคะเนี่ย ดูค่ะ นี่ค่ะนะ ยอดงามๆเลยค่ะทุกคน อืม ไปค่ะ ตัดโต๊ะอีกสองกระถาง กระถางนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าใดนะคะ แต่ว่า ต้นอวบๆค่ะนะ ทุกคน โว้ว อือ ตอนเล็กๆยานีเก็บเอาไว้ก่อนค่ะ ยานีจะเอาไปปลูกใน ในแปลงเนาะ ในแปลงปลูก Hello baby. Hello baby. Hello darling. Oh, what is it? Hey. Hi. Hi, my your bum. นี่ค่ะนะ ดูค่ะ นี่ นี่ค่ะนะ อวบๆเลยค่ะ การอวบๆใบก็ งามสวยค่ะนะเริ่มจะออกดอกแล้วค่ะ <laughs> มันแก่เร็วค่ะช่วงนี้เพราะว่า แดดมันดีเนาะ ตัดไปเลยค่ะ ตัดค่ะตัด โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระถางที่สามนะคะ <laughs> นี่ค่ะนะ อันนี้ยานี่ก็จะ โปรยไว้ในนี่เลยค่ะนะยานี่จะ ไม่เอาไปเพาะปลูกโตข้างนอกค่ะ กระถางที่สามก็โยดอวบๆค่ะนะ มันกำลังแตกคะแนงนะคะแตกโยดไหมค่ะนะ อย่างนี้ก็ได้กินไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราตัดเนาะแล้วก็ให้คะแนงมันเยอะอะค่ะนะ มันก็จะแตกคะแนงขึ้นมาสวยอีกค่ะเนาะ นั่นแหละ ก็โอเคค่ะนี่ค่ะทุกคนนะ นี่ก็คือขึ้นช่ายที่ยานีตัดวันนี้ค่ะนะ งามๆเลยค่ะดูค่ะนะยดอวบๆนี่ค่ะ ค่ะทุกคนดูกุ้ยช่ายยานีเนาะ วันก่อนยานีหนอ <laughs> การอีทเบบี้ วันก่อนยานีตัดไปอ่าใส่ใน ผักเสี้ยนดองนะคะที่ยานีดองผักเสี้ยนเนาะยานีก็เอ้ย don't eat mommy vegetables ก็ยานีตัดไปใส่ผักเสี้ยนดองแล้วเนาะมันก็แตกขึ้นมาอีกค่ะนะ เนี่ยค่ะ เอาไว้ใส่ผัดไทยเนาะ หรือว่าทำขนมกุยช่ายค่ะนะ อืม แปลงผักชีลาวยานีก็ งามมากเลยค่ะนะเริ่มจะแก่แล้วค่ะยานีต้องเก็บเนาะ ก็หลังจากที่เก็บไปแกงอ่อมเมื่อวันก่อนนะคะมันก็ ย่อยเร็วอะค่ะนะงอกงามเร็วค่ะ แดดดีเนาะ แล้วก็นี่แปลงสตรอเบอรี่ค่ะนะอันนู้นเป็นแปลงที่ปลูกไหม แล้วก็นี่เป็นแปลงเก่ายานี่ท่อนอ่าสตรอเบอรี่ให้เพื่อนไปปลูกด้วยนะคะ เนาะ ยานี่อ่า เอาใส่กระถางให้เรียบร้อยนะคะ นี่สุก เก็บชิมค่ะ อุ้ย นี่ What? <laughs> No, it's for me. No. อืม อืม หวานอร่อยค่ะ อืม มีลูกสุกเต็มนะคะ อย่างนี้เก็บทุกวันเนาะช่วงนี้สตรอเบอรี่ No not for you darling <laughs> เนี่ยค่ะนะ ยานี่คลุมตะข่ายไว้ กันเอ่อกันนกนะคะ แล้วก็กันหนองแฟรงค่ะนะ ดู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  no <laughs> cheeky no cheeky he tried to get mommy strawberries hey ตัดค่ะยานี่จะตัดให้หมดเลยค่ะวันนี้นะ เพราะว่า มันแก่แล้วค่ะนะ ยานี่จะตัดให้เพื่อนไปแจกเพื่อนๆโตอีกทีเนาะ ให้เพื่อนหลายๆคนค่ะ นี่ค่ะ ว้าว ดูค่ะ อืม งามๆค่ะ เลือก เลือกใบเรื่องๆออกค่ะ ปีนี้ยานียังมีเมล็ดอีกเยอะค่ะนะ ยานียังปลูกได้ค่ะเดี๋ยวยานีก็จะปลูกเพิ่มเหมือนกันค่ะนะ ยานีคิดว่ายานีจะปลูกอย่างอื่นนะคะในแปลงนี้เนาะ ยังไม่รู้ค่ะว่าจะปลูกอะไร หรือว่ายานีอาจจะ ปลูกผักชี ผักชีฝรั่ง นี่ค่ะอือเนาะงามๆค่ะทุกคน นี่เนาะ เก็บค่ะเก็บ เดี๋ยวยานีก็จะข้อเก็บให้หมดนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะคะ เนาะ ก็นี่ค่ะนะทุกคนผักที่ยานีเก็บได้วันนี้นะคะยานีก็จะเอาไป ให้เพื่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็น ผักชีลาวทั้งหมดเลยนะคะที่ยานีเก็บเนาะหมดแปลงแล้วค่ะนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผักสลัดนะคะนี่ค่ะนะ ยานีตรง พรมน้ำค่ะนะเพราะว่า เขาเริ่มจะเหี่ยวค่ะนะ นี่ค่ะก็มีส้มโกเนาะ นี่ค่ะ อืม กำลังอ่อนๆเลยนะคะอันนี้เนาะคะแนงที่มันแตกออกมาค่ะ ก็โอเคค่ะเดี๋ยวยานีจะ เอ่อเอาใส่ถุงแล้วก็ให้เพื่อนนะคะ ก็โอเคค่ะทุกคนวันนี้ยานีก็เก็บผักให้เพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเกิดว่า ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยานีนะคะแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูยานีคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบคลิปของยานีก็อย่าลืมกด subscribe ยานีด้วยนะคะก็เอาไว้เจอกันใหม่ค่ะหน้าวันนี้ยานีลาไปก่อนค่ะไปละค่ะ